ของอาตมาที่นี่ว่า ร่างกายต้องไม่ป่วยใจต้องไม่ทุกข์ ถึงจะป่วยก็ป่วยน้อยที่สุดช่วยเหลือตัวเองได้แต่การเจ็บป่วยเป็นเรื่องธรรมดาแต่การที่เราช่วยเหลือตัวเองได้โดยที่ไม่พึ่งหมอก็ถือว่าไม่ป่วย เพราะเรื่องป่วยเป็นเรื่องธรรมดาแต่ว่าการที่เราแก้ไขได้ถือว่า ไม่ป่วย แต่การที่เราพึ่งหมอพึ่งยาพึ่งคนอื่นได้ถือว่าเป็นคนป่วยนะ ก็ทำให้ เราเข้าใจว่านั่นปฏิบัติธรรมไม่ถูกต้อง เพราะยังธรรมะยังไม่รักษา ธรรมะรักษาเราจะเจ็บป่วยน้อยเราจะทุกข์น้อยที่สุดนะเป็นภาระแก่คนอื่นน้อยที่สุดนะ นั้นเรามาที่นี่อย่าลืมว่าเรามาปฏิบัตินะเรามาศึกษา แต่เรื่องการภาระการดูแลความสะดวกการก่อสร้างเสนาสนะอะไรเป็นภาระของทางวัดที่จะทำ ถ้าไม่จำเป็นเราก็ จะไม่ ผิดหน้าที่ของเราคือเรามาปฏิบัตินะ แต่ส่วนเรื่องจัดการ ปัจจัยสี่อะไรเนี่ยเป็น หน้าที่ของญาติโยมเขา ชาวบ้านหรือญาติโยมที่เขาไม่ได้มาปฏิบัติเขาจะรับภาระตรงนั้น หลวงพ่อก็จะดูแลความ <coughs> เรียบร้อยให้เท่านั้นเองนะก็ไม่ถือว่าหนักหนาอะไร เพราะนั้นอะไรที่เรายังไม่แน่ใจ ก็ต้อง ปรึกษากันนะเราจะไม่ทำโดยพละการ อะไรที่ควรทำอะไรที่ไม่ควรทำเพื่อเราจะได้ save เวลา ของเรา save กำลังของเรา เพราะถ้าหากว่าเราปฏิบัติเข้มแข็งให้อารมณ์ดีสอนธรรมะได้แนะนำธรรมะได้เนี่ยมันมีค่ายิ่งกว่าที่เราจะมาสละ เวลาและสิ่งที่ ทำให้เวลาเราเสียไปในการปฏิบัติ จะบอกปฏิบัติต้องขยันปฏิบัติตราบใดที่เรารู้ว่าเราอ่อนอยู่ยังกระทบอารมณ์ยังไม่ได้ยังเจอปัญหาหนักๆเรายังทุกข์อยู่แสดงว่าเราปฏิบัติยังอ่อนอยู่ เราก็อย่าเอาเวลาเนี่ยไปพลาดไปผลาญกับเรื่องของคนอื่นเรื่องอื่นให้มาก เน้นศึกษาดูแลตัวเองให้มาก เพราะตราบใดเมื่อถูกกระทบกระแทกหรือถูกทดสอบแล้วมันไม่ผ่านแสดงว่าเรายังต้องปฏิบัติอีกมาก เพราะเราอยู่ในสภาพแวดล้อมอย่างนี้เราพออยู่ได้แต่เราออกไปอยู่กับครอบครัว ออกไปอยู่กับเพื่อนฝูงออกไปอยู่การงานเนี่ยเราจะต้อง ถูก สิ่งกระทบสิ่งแวดล้อมทดสอบเราอย่าง มากมายสิ่งเราทนไม่ได้ก็ถือว่าการมาปฏิบัติของเรามันไม่ได้ผล ก็จะทำให้เราเสียเวลาเสียทรัพย์สินเลย ไม่คุ้มกันนะเพราะนั้นเมื่อเราเสียเวลาเสียทรัพย์สินแล้วสิ่งที่เราต้องเกิดขึ้นจากอานิสงส์การเสียสละนั้นก็คือการ ที่เราจะต้องมีทุกข์น้อยลงไม่ว่าทุกข์กายทุกข์ใจ ก็ถือว่าเป็นประโยชน์ตรงนั้น นั่นเองทาง พวกเราที่อยู่บนเขาเนี่ยซึ่งจะมี การเป็นอยู่ ค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆมันจะเป็น2เท่าของคนอยู่ข้างล่าง เพราะมันขึ้นมา สูงนะแต่ก็ไม่ต้องห่วงนะเมื่อเราตั้งใจปฏิบัติแล้ว ผู้รู้ผู้มีปัญญาทั้งหลายเขาจะรู้เองว่าอะไรควรที่จะเพิ่มอะไรควรจะเติม ที่เราเรียกว่าเทวบุตรเทวดาก็คือผู้รู้คนดีมีปัญญาทั้งหลายนั่นแหละ เรียกเทวบุตรเทวดา นะ เขาก็จะดูแลช่วยเราอยู่แล้วก็ อยู่ข้างในนี้เราไม่ต้องขวนขวายเพื่อจะไป วุ่นวายกับเรื่องของการก่อสร้างเรื่องทำนู่นทำนี่ไม่ต้อง เราตั้งใจปฏิบัติมันพอ เพราะวัดส่วนใหญ่เรามีก่อสร้างสิ่งก่อสร้างมากมาย โอโถงแต่ว่าหา ผู้ปฏิบัติไม่ได้ แล้วสำนักนั้นก็ ไม่มีความหมายอะไรใหญ่โตแต่ว่าไม่มีเนื้อ แต่ถ้าหากว่าสถานที่มันเข้มแข็งเหมาะสมผู้ปฏิบัติข้างในก็เข้มแข็ง ทุกคนแต่ละคนก็สามารถทำหน้าที่ของตัวเองได้ คืออย่างน้อยก็เรียกว่าช่วยคนอื่นได้ระดับหนึ่งช่วยทางกายไม่ได้ก็ช่วยทาง ปฏิบัติ ให้มันช่วยได้ทางใดทางหนึ่ง ก็จะเกินจากการฝึกฝนของเรานี่เองนะถ้าเราฝึกฝนแล้วมันจะช่วยได้ระดับใดระดับหนึ่งและพร้อมที่จะช่วยและช่วยได้ดีด้วยนะ มี ความละเอียดถี่ถ้วนความนอบน้อมอ่อนโยนความเป็น ผู้มีสติสัมปชัญญะรอบคอบ ไม่ <coughs> มีปัญหาเรื่อง แบบชาวบ้านเรื่องปัญหาถกเถียงทะเลาะเบาะแว้งนินทาวิพากษ์วิจารณ์กันเราจะไม่มีเรื่องเหล่านั้นคือเป็นเรื่องของชาวบ้าน แต่เราเป็นชาวบ้านอยู่เรื่องอย่างนี้ยังมีอยู่มันก็ไม่ต่างกับชาวบ้าน เราก็เสียเวลาที่มาปฏิบัตินะ เราก็จะถี่ถ้วนรอบคอบในการใช้ คำพูดการกระทำการพินิจพิจารณา การไปการมาเรื่องพวกนี้เป็นการเพิ่ม ภูมิธรรมภูมิปัญญาให้กับตัวเองได้ตลอดเวลา แต่ถ้าหากว่าเราทำอะไรแบบชาวบ้านเป็นการลด ภูมิธรรมภูมิปัญญาของตัวเองลงไปโดยไม่รู้ตัว เราก็รู้อยู่ว่าเราเคยเป็นชาวบ้านมานานเราจะรู้อันไหนมันเป็นกิริยาที่เราเคยทำมาแล้วก็ มันอาจจะใช้ไม่ได้แล้วก็เปลี่ยนแปลง ผู้ฝึกฝนการมีสติสัมปชัญญะรอบคอบมีความสะอาด มีความระมัดระวังในการใช้คำพูดมีการระมัดระวังในใช้การกระทำพวกนี้ เรียกเป็นอุปนิสัยของนักปฏิบัติ การใช้เสียงดังต่างๆก็เป็นนิสัยใหม่ ไม่ว่าการเดินการนั่งการพูดการทำอะไรก็ตามเน้นความ เงียบสงบไว้เป็นหลัก อะไรที่มันจะดังก็เท่าที่จำเป็น แต่มันดังโดยที่ไม่จำเป็นเราก็พยายามระมัดระวัง อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะบอกได้ว่าสำนักเรามีการปฏิบัติ ที่ถูกต้องแล้วก็จริงจัง เขาก็จะมองว่าหลวงพ่อไปทำงานข้างนอกก็ได้ข้างในก็ดีนะ แต่ถ้าเขามาดูคนข้างในของเราไม่ได้เรื่องเขาก็จะบอกมัวแต่ทำงานข้างนอกไปสอนคนอื่น ที่ทูคนที่พักที่คนของตัวเองยังไม่เอาไหนเขาพูดอย่างนี้มาคำเดียวเนี่ยเสียหายหมดเลยใช่ไหม มันก็จะเราก็จะต้องดูแลรักษาซึ่งกันและกัน ก็ต้องพยายาม นะแต่ว่าก็ไม่มีใครที่จะมาดูเรา ในทางที่ถูกได้ทุกเรื่องหรอกแต่เราก็หวังว่าคนส่วนใหญ่จะดู เราในทางที่ถูกนะ เพราะนั้นยิ่งสำนักหลังแหล่งยิ่งคนรู้จักทั่วไปคนก็จะเข้ามาเยอะ เมื่อคนเข้ามาเยอะ ถ้าหากพวกเราไม่พร้อมที่จะช่วยดูแลตรงนั้น มันก็จะมาหนักที่หลวงพ่อคนเดียว หลวงพ่อก็จะ เวลาหนักไม่มีเวลาพักผ่อนไม่มีเวลาหลวงพ่อก็จะอีกสักหน่อยก็จะป่วย พอป่วยแล้วก็จะตาย แล้วทิ้งสมบัติไว้เบื้องหลัง มันเป็นอย่างนั้นนะ แต่ถ้าเราช่วยกันคนละไม้ละมือเนี่ยหลวงพ่อก็จะมีเวลาพักไม่เป็นภาระมากเกินไปหลวงพ่อก็จะเข้มแข็งอายุยืนช่วยเหลือคนได้ดี อันนี้มันก็ support ซึ่งกันและกัน ทีนี้วัดทั่วไปดูหลวงพ่อดูตัวอย่างดูแบบอย่างของเขามาตลอดว่าวัดนี้ เป็นยังไงแล้วก็ ดูระยะยาวไม่ใช่ว่าดูเฉพาะ ดูระยะยาวว่าเขารักษาสิ่งที่ดีที่สุดไว้ได้ยาวไหม มันดีขึ้นหรือมันแย่ลงก็ดูตรงนั้นแล้วก็นำสิ่งนั้นมาแก้ไขปรับ เท่าที่เราทำได้นะตามสติ ปัญญาของเราการพัฒนาสติปัญญาเป็นเรื่องจำเป็น และสิ่งที่สำคัญก็คือเราต้องไม่ทำตัวเป็นภาระของคนอื่น เราต้องช่วยเหลือตัวเองให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ก่อน แต่บางสิ่งบางอย่างที่เราอยากเราต้องการแต่ว่ามันไปกระทบคนอื่น หรือไปรบกวนคนอื่นที่ยังไม่คุ้นเคยยังไม่รู้จัก เราก็ต้องงดความอยากเราไว้ก่อนบางสิ่งบางอย่างมันดีนะแต่ว่าเราทำเองไม่ได้ต้องอาศัยคนอื่นแล้วก็ต้องคิดให้หนักไว้ อาศัยคนคนนี้เขาจะเต็มใจรับใช้เราไหมเนาะ เขาจะเห็นด้วยกับเราไหมเนาะเราพิจารณาตรงนี้ ถ้าหากว่ายังไม่แน่ใจเขาเราก็ต้องถามเขาอย่างก่อนแต่ถามในเชิงขอร้องไม่ใช่ถามในเชิงต้องการหรือบังคับว่าถ้าจะทำนี้จะพอจะทำได้ไหม คุณช่วยทำนี้ได้ไหมไม่ได้ต้องช่วยกันหน่อยนะบางทีแกมบังคับอย่างนี้เรา ก็ไม่ใช่วิสัยของนักปฏิบัติแล้วก็แกมถ้าหากว่ามันสิ่งจำเป็นจริงๆแต่เราทำไม่ได้ เราก็ต้องขอร้องคนอื่นในแกมขอร้องอย่างนอบน้อมนะ หรือจะช่วยเขาได้อะไรบางอย่างที่เขาโดยเฉพาะคนที่ เรายังไม่คุ้นเคยดียังไม่รู้จักดี ต้องระมัดระวังในแง่ของการ สั่งในการบอกในการใช้ แต่คนที่เขารู้จักคุ้นเคยกันดีแล้วเราต้องรู้นิสัยใจคอกันว่าเขา พอจะบริการเราได้ในจุดนี้ไหมแล้วก็ดู นะ คือสิ่งเล็กๆน้อยๆแต่ว่ามันมีผลกระทบมาก มีผลกระทบถ้าเขารู้สึกว่าเราเป็นคน เจ้ากี้เจ้าการเป็นคนเรื่องมากเป็นคนเอาแต่ชี้นิ้วใช้คนอื่นเนี่ยเขาก็ว่าเราคำเดียวเราก็เสียหายแล้ว นี่เรื่องที่เราก็ต้องคอยระมัดระวังนะ แต่อย่างหลวงพ่อนี้ใช้ได้เพราะอะไรเพราะสร้างบารมีมานานก็มันเป็นของมันเองนะโดยที่เรา พอเรามุ่งเพราะคนเขารู้ว่าเราไม่ได้ทำอะไรเพื่อตัวเองเราทำเพื่อคนอื่นเขาก็พร้อมที่จะให้ ความร่วมมืออันนี้ส่วนหนึ่งที่เขาเห็นมา อะไรที่เป็นไปเพื่อตัวเอง โดยฝ่ายเดียวไม่เป็นประโยชน์ต่อผู้อื่นเลยให้ทำให้น้อยที่สุดแต่ในส่วนไหนมีเป็นประโยชน์ทั้งตนเองและผู้อื่นทั้งสองฝ่ายเราก็ต้องพิจารณาถึงความเหมาะสม เราเห็นว่ามันดีกับคนอื่นเราจะทำเลยก็ไม่ได้แต่ดูความเหมาะสม ว่าเขารับได้ไม่ได้ ดังนั้นว่าที่จริงแล้วในการ จะช่วยเหลือ คนอื่น แล้วก็จะไม่รบกวนคนอื่น เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนแล้วก็เรื่องยาก แต่เราพยายามไปเรื่อยๆเพราะมันเป็นการปฏิบัติอย่างหนึ่งเหมือนกัน เป็นการปฏิบัติธรรมอย่างหนึ่งเหมือนกัน แต่เดี๋ยวนี้พระเราเสียหายก็เพราะเรื่องนี้เพราะคิดว่าตัวเองเป็นพระ มีสิทธิ์เหนือชาวบ้าน แล้วคิดว่าคนอื่นเขาต้องเลื่อมใส โดยเฉพาะพระในสำนักปฏิบัติ ก็พยายามจะสั่งโยมเอานู่นเอานี้เอานั้น ซึ่ง บางทีโยมเขายังไม่พร้อมหรือยังไม่เลื่อมใสเราเท่าที่ควร แต่เรื่องเหล่านี้มาก็รับมาเยอะนะแต่เพียงแต่โยมเขามาบ่นกับอาตมาเท่านั้นเอง <laughs> เขาอาจจะไม่บ่นต่อคนนั้นไม่รู้ตัวอาตมาก็รับมาฟัง แต่บางครั้งเราก็พูดได้บางครั้งเราก็พูดต่อไม่ได้เพราะว่าเราก็ดูพิจารณาความเหมาะสมบางทีเราพูดไปบางทีก็เขาก็รับไม่ได้เราก็เสียหายอีก เพราะฉะนั้นการใช้ชีวิตของผู้ปฏิบัติธรรมมันไม่ใช่ของง่ายเลยนะที่จะให้มันดีนะ เรื่องยากมากแต่เราพยายามทำให้ดีที่สุดตามสติปัญญาของเราแหละ ที่เหลือนอกนั้นมันมีอะไรที่ไม่เหมาะสมไม่สมควรบ้างเราก็ต้องยอมรับว่าเป็นผลที่เราทำผิดพลาดไปเราก็จะแก้ไขตัวเองไปเรื่อยๆซึ่งว่าที่จริงแล้วนักปฏิบัติธรรมจริงๆแล้วนี่จะรบกวนคนอื่นน้อยที่สุดนั่นแหละดี แต่ช่วยเหลือตัวเองให้มากที่สุดแล้วก็มีความสามารถช่วยเหลือคนอื่นได้ด้วยนะ อันนั้นก็จะทำให้เป็นการเผยแพร่พระศาสนา คนที่ยัง ไม่มีศรัทธาก็จะศรัทธาคนที่ยังไม่เลื่อมใสก็จะเลื่อมใส คนที่มีศรัทธาเลื่อมใสแล้วก็จะเลื่อมใสยิ่งยิ่งขึ้นไป อันนั้นคือการรักษาพระศาสนา ทุกวันนี้เราพระเราทำเรื่องนี้เละเทะหมดนะอยากจะพูดคำนั้นนะ เพราะว่าถือสิทธิ์ เหมือนเป็นเสมือนเป็นเจ้านายเป็นผู้บังคับบัญชา ทั้งๆที่เราเป็นชาวบ้านเราก็ไม่ได้คุ้นเคยไม่ได้มีผลประโยชน์ผูกพันอะไรมากเท่าไหร่ แต่เราก็ไปใช้สิทธิเหนือชาวบ้านมากมาย มีการทำลายพระศาสนาโดยอ้อม เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนแต่บางทีเราก็พูดยากนะเพราะว่ามัน ไม่ สามารถที่จะเข้าไป ดูเขาได้ทุกเรื่องว่า เนี่ยไหนควรไม่ควรแต่เราก็ดูแบบ กว้างภาพกว้างนะ อันนั้นเองแล้วก็ช่วยกัน เหมือนกับเราช่วยพระศาสนาแหละ แต่ถ้าหากว่าทำไปด้วยความเกรงใจหลวงพ่อหลวงพ่อพูดเอาไว้แล้วกลัวเกรงอันนั้นก็ไม่ใช่อีกเพราะไม่ใช่ปัญญาของเรา แต่ปัญญาของเราแต่เพียงเพื่อจะบอกแนะนำแล้วก็เราใช้ปัญญาและพิจารณาถึงความเหมาะสมควร แล้วก็ทำลงไปอันนั้นก็จะเป็นความเหมาะสม อันนั้นทำได้อันนี้ทำไม่ได้เพราะหลวงพ่อบอกเอาไว้อันนี้ไม่ใช่เลยหลวงพ่อจะกลายเป็นคนเผด็จการไปในที่สุดเหมือนกันหลวงพ่อก็จะเสียนิสัย คนก็จะมองว่าหลวงพ่อเสียนิสัยหลวงพ่อก็ไม่รู้ตัวนะ เพราะฉะนั้นเราก็มีการช่วยเหลือกัน อันไหนที่หลวงพ่อทำดูเหมือนว่าไม่รู้ตัวเราเกินไปโยมก็ต้องบอกตรงๆไม่ใช่ไปนั่งนอนติดอารมณ์หลวงพ่อ3 เดือน 7 เดือนมันก็เป็นบาปใช่ไหม หลวงพ่อวันนั้นพูดไม่เข้าท่านะโยมพ่อบอกหน่อยบอกเลยมาไม่ <coughs> มาจะ ชอบแบบประเภทนั้นนะ เพราะโยมยังไม่พร้อมหลวงพ่อบอกโยมทำไมแล้ว หลวงพ่อก็จะไม่โกรธหรอกก็ขอบใจโยมที่บอกให้รู้ตัวเพราะอาตมาจะไม่ใช้นิสัยแบบนี้กับคนอื่นต่อไปอาตมาก็จะได้ระวังตัวใช่ไหม อันนี้ก็คือละเอียดนะโดยเฉพาะความเป็นพระนี่ไม่ใช่ทำได้ง่ายๆนะยากมาก จะมาเห็นแล้วอุสูใจกับนักบวชของเราเนี่ย แอบ ให้โยมไปซื้อกาแฟให้โยมไปซื้อหวยแอบให้โยมไป <laughs> ซื้อของที่ชอบอย่างเงี้ย ซึ่งมันเสียหายมากแต่เขาก็ไม่สำนึกว่าไม่ควร แต่โยมก็แอบมาพูดอาตมาเรื่อยว่างั้น เขาก็รู้ว่าอาตมาน่าไว้ใจคนหนึ่งเท่านั้นเองเขามาบอกเหมือนญาติสนิทเขานะ อันนี้มาก็ได้ข้อมูลเหล่านี้เยอะไง ก็ต้องมาบอกกันนะ เพราะฉะนั้นช่วงเช้านี้พอจะทำอะไรกันได้ก็ทำเรื่องความสะอาด แต่ <coughs> เรื่องอะไรหนักๆหลวงพ่อก็จะอาศัยชาวบ้านเช่นทำความสะอาด ถนนหนทางเรื่องรอบอย่างรอบๆกุฏิของพวกเราที่พักเนี่ยน่าจะทำได้ก่อน แล้วก็ความสะอาด ที่เราพักที่พักอาศัย เพราะว่าในช่วงต่อไปเนี่ยการ กุฏิที่พักผู้หญิงก็จะปรับแบบกุฏิคุณดำรงทั้งหมด แต่ความคิดประเดี๋ยวว่าจะเป็นสองชั้นคงไม่เหมาะเพราะมันจะแปลกเพื่อน ก็แบบคุณดำรงคือหมายความว่ามีที่เดินจงกรมมี ที่แทนที่เราจะเป็นสองหลังคาใช่ไหมก็ทำเป็นหลังคาเดียวทั้งชุดนั่นแหละ ก็มันก็จะดูเป็นแบบสไตล์เดียวกันทั้งหมด แล้วก็ปรับของที่มีอยู่เนี่ยให้ดีซะก่อน แต่ของที่ทำใหม่แล้วก็ค่อย พิจารณาเพราะเราไม่ได้เป็นเจ้าของทรัพย์สินเองอาศัยศรัทธาชาวบ้าน เราก็ต้องระมัดระวังเหมือนกันนะ อันนั้นก็เรื่องของ โดยเฉพาะเดี๋ยวนี้มันเรื่องเศรษฐกิจมันก็ค่อนข้างจะอ่อนไหว เราจะ อย่างสมมติหลวงพ่อไปจัดงานที่ศรีปทุมเดี๋ยวนี้เขาถวายมา 30,000 แล้วหลวงพ่อเอามาก็รู้สึกจะไม่เหมาะ หลวงพ่อเราคุณเอาเงินจำนวนไปพิมพ์หนังสือสวดมนต์นะ แต่ต่อไปเวลาไปจัดอบรมที่ต่างๆเราไม่ต้องหอบหนังสือจากวัดเรามา เราก็เอาหนังสือส่วนกลางนั้น แล้วก็โยมก็เห็นหนังสือสวดมนต์แล้วก็อยากได้ ก็เราเอาไปเพื่อใช้เขาก็ขอคนละเล่มสองเล่มหนังสือแล้วก็หมด หลวงพ่อก็เอาปัจจัยส่วนนี้แล้วถ้าไม่พอยังไงพวกคุณไปหาเพิ่มมาก็แล้วกัน สมมติว่าพิมพ์แล้วมันจะต้องใช้ 50,000 อย่างนี้คุณก็เพิ่มมาเองเดี๋ยวหลวงพ่อตั้งทุนให้ได้ 30,000 หลวงพ่อก็ต้อง เนี่ยพระ ที่ไปช่วยงานผมไม่ได้ตังค่านู่นค่านี่ก็จะมองหลวงพ่อแต่เราบอกให้รู้ว่าเราต้องทำบุญกับโยมนะโยมทำบุญเรามาเยอะแล้ว ก็คือเอาหนังสือเอาปัจจัยส่วนนี้ ให้คุณสุนันทาเป็นเจ้าของคอร์สนั่นแหละเป็นคนจัดการคุณไปจัดการดำเนินการเอาต้นฉบับไปลงพิมพ์เราทำในนามของวัดพระธาตุแสงเทียนนะของเราที่ได้มาเขายืมใช้เข้ามาของพระแสงเทียนบ้างทำแสงเทียนบ้างแต่ของวัดพระธาตุยังไม่มีคุณเอาไปแต่เอาโลโก้ของวัดพระธาตุหน่อยเท่านั้นเอง เวลาต่อไปหลวงพ่อไป จัดอบรมที่ไหนก็เอาหนังสือสวดมนต์ไปบริการ ด้วยเขาก็พอหนังสือเล่มนี้มาแก้ไขมาถึง10 กว่าครั้งแต่ปรากฏเดี๋ยวนี้เป็นหนังสือที่แพร่ขยายไปทั่วประเทศเหมือนกันนะเพราะมันมี สามารถสวดได้ทุกบทนะแต่ที่เขาทำมันทั่วไปมันสวดไม่ได้มันขัดมันไม่เข้ากัน อันนี้ก็เป็นประโยชน์นะเป็นประโยชน์ หลวงพ่อก็เลยวัดไหนที่อยากจะพิมพ์ก็พิมพ์ตามต้นฉบับเนี่ยไม่เอาไปแก้ไขดัดแปลงอะไรมากก็เอาไปได้เลยไม่มีลิขสิทธิ์เพราะเป็นการเผยแพร่เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าเราไปสงวนลิขสิทธิ์ ไม่ได้นะ ถือว่าเราเอาคำสอนของท่านมาทำมาหากินอย่างนี้มันไม่ถูกนะ แล้วก็ไปช่วยกันเผยแพร่ให้ทำให้ถูกต้องเท่านั้นเอง ดังนั้นหนังสือสวดมนต์ของวัดพระธาตุก็อาจจะออกมาไม่นานนี้ พอให้ทุนไปแล้ว แล้วก็หนังสือธรรมะที่จะออกในงานกฐินอีกเล่มหนึ่งตอนนี้เขาเร่งลงพิมพ์ไม่รู้เขาจะมาทันไหมวันทอดกฐิน ผมพอมันนึกขึ้นได้สักเดือนสองเดือนนี้เองว่า หนังสือปีที่แล้วนี่มันผิดเยอะเพราะทำรีบเร่ง ทีนี้หลวงพ่องานเยอะมันก็บางทีบางเรื่องนึกมันก็อ๋อเหลือเวลาไม่กี่ก็รีบทำ พอดีมีทีมงานของอาสมศิลป์ก็ช่วยกัน หนังสือออกมาก็ประมาณ200กว่าหน้า ก็คงจะทันนะเขาเร่งงานอยู่นะ พอดีคุณฝนที่เขา ปฏิบัติกับหลวงพ่อที่อาสมศิลป์เขาอยากจะ สร้างพุทธรูปให้กับพี่สาวหรือน้องสาวเขาเสียไปเนี่ย หลวงพ่อบอกพุทธรูปหลวงพ่อที่วัดมีเยอะแล้วนะไม่รู้จะไปวางที่ไหน <laughs> เขาเปลี่ยนได้ไหม เปลี่ยนเป็นพุทธรูปในใจ คือหนังสือเนี่ยคนอ่านแล้วมันมีพุทธะขึ้นในใจนะโยมเอาพุทธะตัวนั้นดีกว่าไหม โยมก็เห็นด้วยเขาก็เลยเป็นเจ้าภาพพิมพ์หนังสือนะประมาณ 60,000 แต่ค่าหนังสือประมาณ 58,000 ก็โอเค ก็ใช้ได้ เพราะนั้นไอ้ประโยชน์ถ้าเราประสานกันอย่างทั่วถึงเนี่ยคงมันเป็นประโยชน์กว้างขวาง แต่พระของเราเนี่ย รับประโยชน์จากโยมจนเคยตัวนึกเรื่องนี้ไม่ค่อยออกมาเถอะจะรับทรัพย์อย่างนี้ <laughs> เอามาอยากจะพูดคำนี้นะ เพราะว่าโยมได้ประโยชน์กับพระ น้อยมากมันไม่คุ้มกันใช่ไหมกับการเสียสละที่มากมายเนี่ยเราก็ควรจะคืน อันนี้ให้กับโยมบ้างเพราะนั้นการทำงานของอาตมาคือเพื่อที่คืนประโยชน์เหล่านี้ทดแทนพระที่ท่าน ไม่ทำจุดนี้ก็ถ้าหากว่าเราทำกันหลายๆคนพระหลายๆองค์ทำแบบนี้เนี่ยแล้วกอบกู้พระศาสนาขึ้นได้อีกเยอะทีเดียว ถ้าเปรียบเทียบกับพระหลายองค์ที่ล้มไปเพราะ เราก็เสียศรัทธาโยมเป็นเยอะขึ้นเรื่อยๆนะ ข่าวของพระก็ออกมาในแง่ที่ไม่ดีเรื่อยๆนะทั้งนั้นก็ช่วยกันนะเพราะเราอยู่ในวัดแล้วก็ ทำประโยชน์ในแง่หนึ่ง ก็เฉพาะที่เป็นครั้งบางคราวก็ไม่ใช่ทุกวันนะ ในช่วงนี้เรามีงานอย่างนี้เราก็เตรียมให้มันดูดีหน่อยเท่านั้นเอง นั้นก็จากนั้นเพราะว่าวันที่3ถึงวันที่7สัก5วันนะ3 4 5 6 7 5วันนี้น่าจะทำเป็นคอร์สเล็กๆได้อยู่สำหรับคนที่ยังไม่กลับ วันที่8วันที่7ตอนเย็นหลวงพ่อก็ต้องเดินทางนะ เพราะวันที่8ที่9มีบรรยายอยู่ที่หอจดหมายเหตุจตุจักร วันที่10ถึง15ต่อไปที่ มหาสารคามคอร์สของอาสมศิลป์เป็นรุ่นที่4ทีนี้16ถึง25เนี่ย อยู่ประมาณ 7-8 วันเขาจะให้หลวงพ่อไปล้างพิษแต่ผู้รู้กับหลวงพ่ออยากจะกลับมาเคลียร์วัดมากกว่า <laughs> ยังไม่เวลา วันที่15ถึงวันที่พอ24เราเดินทางไปที่โคราช จัดคอร์สอาสมศิลป์รุ่นที่6นะ ที่ไปขอใช้พระอาจารย์วิมล รุ่นที่7นี่คงรุ่นสุดท้ายวันที่8วันที่12ถึงวันที่18ที่เดือนธันวาคม นั้นก็จะพยายามทำให้มันเรียบร้อยนะ แต่วันที่25ถึง30ที่โคราชพ่อก็จะมาต่อวันที่1ถึงวัน7ธันวาอยู่ที่ถ้ำแสงเทียนจัดงานให้ไม่อ้วน7วัน ก็นั้นแล้วโยมศรีวันคงจะกลับบ้านไม่ได้แล้ว คงจะ ได้ไปช่วยงานหลวงพ่อตลอดฝึกงานเอาไว้ถือว่าไปฝึกงาน วันหนึ่งหลวงพ่อไปจัดงานที่นั่นพวกเราก็จัดงานได้เลยทีนี้ เรียกไปศึกษางานไว้ปีหน้ามาไม่ต้องหนักโยมทีมนี้ก็ทำงานไปเปิดงานที่ไหนก็ทำงานแทนอาตมาได้เลยอย่างน้อยก็ไปสอน ยกมือสร้างเยียว่าทำท่วงท่ากันยังดีใช่ไหม แต่โยมชีวันช่วยได้เยอะเท่านี้ ซึ่งมาทีหลังนะ ซึ่งบางคนมาตั้งนานแล้วยังช่วยอะไรไม่ได้มาก <laughs> อันนี้เราคนเข้มแข็งจะช่วยได้เยอะนะ อันนั้นก็ ช่วยกัน ก็ตกลงในช่วงเช้านี้ก็ทำธุระส่วนตัวที่พักที่อาศัยของตัวเองให้เรียบร้อย แต่กินเพลแล้วทานอาหารกลางวันแล้วหลวงพ่อจึงให้มาช่วยกันทำความสะอาดห้องใต้ดิน แต่ถ้าหากว่ามันเสร็จไวก็อาจจะขนของข้างบนลงมาแต่มันเสร็จช้า ก็อาจจะไว้พรุ่งนี้ก็ได้ของเคลียร์ชั้นสอง ออกมา ส่วนหนึ่งก็อาจจะคนที่ไม่มีกำลังพอก็อาจจะไป คัดเลือกผ้าห่มที่นอนหมอนมุ้งออกมา ว่าไหนควรจะซักไหนควรจะตาก แล้วก็ทำจุดนั้นด้วยก็ได้ แล้วก็เสร็จแล้วพอซักตากแล้วก็ทำเป็นชุดทีเนี้ย เสื่อพื้นหนึ่งหมอนพื้นหนึ่งผ้าปูนอนผ้าห่มชุดหนึ่ง ใครมาก็เอาอันนี้ไปคุณจะไปนอนที่ไหนก็แล้วแต่ หามุ้งหาอะไรให้เขาเนี่ย โดยเฉพาะใน บ้านรับรอง ชั้นบนแต่ส่วนที่คนมาทางไกลที่ไม่พอ หลวงพ่ออาจจะไปให้ไปอภิรดีรีสอร์ทที่เขาไป ที่เขาจ่ายวันนี้จะติดต่อคุณติ๋มให้ประสานไว้อยู่ แล้วก็หลังจากนั้นก็อาจจะหลังจากพระเคลียร์นั่นก็ห้องใต้ดิน วันต่อไปห้องใต้ดินโยมก็เข้าไปทำความสะอาด เพราะว่าที่แล้วมาน้ำข้างบนมันหยดลงไปมัน ซึมมันอะไรต่างๆก็ไปทำความสะอาดเป็นฝุ่นเป็นผง มีไอ้ ตุ๊กแกมีหนูอะไรเข้าไปอยู่ก็ต้องไล่ออกมาทำความสะอาดแถวนั้นนะว่ามันน่าพักไหม เผื่อว่ามันล้นคนที่จะมาก่อนว่ามันเต็มข้างบนก็จะมาข้างล่างได้ วันนี้ก็ให้พระมีเวลา เคลียร์นั่งร้านออกนะ ก็อันนี้คืองานที่จะช่วงทำพูดกว้างๆไว้ก่อนในแต่ละวันหลวงพ่อก็จะอันไหนเสร็จแล้วก็จะเน้นว่าเสร็จแล้วในส่วนไหนที่ยังไม่ทำก็จะบอกเป็นวันๆไป เพื่อให้มัน พอดูได้เท่านั้นเอง โยมชีวิวันมาเที่ยวนี้ได้บุญเพียบเลยเนาะ ทานโยมชีวิวัน โยมนกยุงก็เรียกว่าตามอัตภาพแต่โยมจุดก็ช่วยนะปรับปรุงกุฏิให้น่าอยู่ขึ้น แล้วก็ถวายเครื่องน้ำ ทำน้ำสะอาด กำลังไม่มีแต่ว่ากำลังทรัพย์พอก็ช่วยด้านนี้ก็ได้นะ เพื่อที่จะได้ช่วยคนละคนเราขาดกำลังด้านนี้ก็ช่วยกำลังด้านนั้น เราก็จะโดยไม่ใช่เฉพาะแม่ชี ก็มาศึกษาเพราะฉะนั้นช่วงนี้งานเยอะหน่อยนะแม่ชีนะ ก็ หลังจากนี้ค่อยเข้าคอร์สต่อหลังจากทอดกฐินแล้วนะลดทุนหน่อยนะ สำหรับคุณเมธาบดีกับคุณอรพินก็คงจะ เป็นพี่เลี้ยงเขาพอตัวเองมาก่อนเพื่อนนะเนาะแต่พี่เลี้ยงหนีไปที่อื่นลูกน้องก็ชักไม่ไหวเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นก็ต้อง ปรับร่างกายให้เข้มแข็ง นะ ในช่วงนี้เราไป รับอาหารเช้าแล้วก็ทำ
หลวงพ่อขออนุญาตค่ะ อภิรดีนี่เราต้องรีบนี้นะคะ หลวงพ่อต้องรีบจองหน่อย
แล้วมันเต็มตรงนั้นเราก็อัดเข้าห้องใต้ดินนี่แหละห้องใต้ดินกว้าง พอนอนแค่คืนเดียวสองคืนเนี่ยนะแต่ต่อเนื่องตรงที่3วันถึง7นี่ก็อาจจะที่ได้ปรับตรงนั้นด้วยถ้าว่ามีคนปฏิบัติหลายคนก็อาจจะพักข้างล่างด้วย นะ ก็ดูก่อนบางที ถ้ามันงานต่อเนื่องอาจจะจัดไม่ได้ก็ได้หมายถึงว่างานช่างเขาเร่งอย่างนี้นะ อาจจะจัดคอร์สไม่สะดวกก็ดูพิจารณาก็ไม่ใช่จะจัดได้ทันที แต่ในช่วงกฐินนี่จัดไว้ก่อนนะ <coughs> ตกลงเนาะ